ชุดเตาและหม้อ Petrel จาก FireMaple เนี่ยเป็นชุดที่ดีมากครับ ราคาคุ้มค่าสุดๆ ที่สำคัญมันมีอุปกรณ์ accessory ให้เลือกใช้เยอะมาก เดี๋ยวจะดูกันให้หมดเลยครับวันนี้ เริ่มจากเตา torch อันนี้นะครับ คุ้มมากราคา 350 บาท มี magneto ในตัว ตัวนี้เป็นหม้อ Petrel ขนาด 600 มิลลิลิตร มันจะมี heat sink กระจายความร้อนนะครับ แล้วก็มีเขี้ยวที่เข้ากับเตาพอดี ปกติแล้วหม้อ Petrel 600 เนี่ยสามารถจะใส่แก๊สกระป๋อง 100 กรัม แล้วก็เตา torch ลงไปได้เลย แต่มันมีมากกว่านั้นครับ accessory ชิ้นแรกเลยคือแก้วน้ำของ FireMaple เบามากครับไปกินน้ำกินกาแฟได้เราแพ็คกระป๋องแก๊สเข้าไป ใส่เข้าไปในหม้อครับ ใส่เตา torch เข้าไปในนี้ยังได้ช้อนพับของ FireMaple อีกหนึ่งอัน ปิดฝาพกไป อันนี้ไปไหนก็ได้ครับ มีของพกพร้อมไปกินเลย อันนี้คือ accessory ที่เด็ดที่สุดครับ เป็นหม้อหุงข้าวระบบไอน้ำที่ใช้กับหม้อ 600 เนี่ยนะครับ หุงข้าวมาสวยมาก อุ่นอาหารได้ทุกอย่าง อาหารซองอาหารกระป๋องอุ่นแบบนึ่ง อุ่นข้าวเหนียวแข็งๆออกมานึ่งมานิ่มเลยครับ อร่อยมาก สามารถจะแพ็คเข้าไปด้วยกันได้นะครับ เราแก๊สกระป๋อง 100 กรัม ใส่ในนี้ เตา torch ใส่ข้างล่าง ครอบลงไป ปิดฝา ทุกอย่างไปด้วยกันหมดครับ หม้อ Petrel ยังมีให้เลือกอีก 2 ขนาดครับ ตัวนี้ 750 ซีซี ขนาดกำลังเหมาะสำหรับ 2-3 คนทำกับข้าวกัน อีกขนาดคือ 800 มิลลิลิตรครับ ตัวนี้เป็นทรงเตี้ยเหมาะมากสำหรับหุงข้าวทำอาหารแบบไทยๆ อีกอันคือโต๊ะพับได้ครับเหมาะมาก น้ำหนักเบา ขานี่มี 2 ระดับนะครับ ใส่แก๊สกระป๋องใหญ่กระป๋องเล็กได้ วางบนถังแก๊สข้างหนึ่งครับ แค่นี้เราก็มีโต๊ะเล็กๆเบาๆ เอาไว้วางจานข้าวกินข้าว ไม่ต้องเปื้อนพื้นดินครับ